คลิปนี้ก่อนอื่นเลยค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะเมื่อล่าสุดเพลง New Woman ของน้องลิซ่าตอนนี้มียอดวิวทะลุ 50 กว่าล้านแล้วนะคะแม่ซึ่งแอดอัปเดตสำหรับคลิปนี้เท่านั้นเข้าวันที่ 25 สิงหาคม 2567 เวลาเที่ยงคืน 13 นาทีอยู่ที่ 50,143,047 ครั้งหลังจากปล่อยออกมา 16 สิงหาคมเป็นเพลงมาแรงอันดับที่ 1 มียอดกดไลค์ 2.4 ล้านครั้งค่ะซึ่งนี่คือโพสต์แสดงความยินดีจากบ้านเบสของน้องลิซ่านะคะอย่างบ้านเบสลิลี่ทีมนั่นเอง congrats กับบอสด้วยค่ะไปกันต่อค่ะแม่แล้วก็เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะคะอย่าลืมโหวต VMA ให้กับน้องลิซ่ามาเอา X20 ให้กับน้องลิซ่ากันค่ะหลังจากก่อนหน้านี้แอดเคยนำเสนอว่ามีการจับตามองกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องผู้ฟังรายเดือนของน้องลิซ่าที่ก่อนหน้านี้ 19 ล้านไปละหลายๆคนคือรอตัวเลขนี้อยู่นั่นก็คือทะลุ 20 ล้านค่ะล่าสุดมีการรายงานว่าน้องลิซ่ามีผู้ฟังรายเดือนใน Spotify ทะลุ 20 ล้านคนแล้วนะคะแม่ซึ่งแอดอัปเดตตัวเลขนี้ก็คือได้ 20,406,830 คนแล้วค่ะซึ่งเพิ่มขึ้นมา 541,987 เลยนะคะไม่ธรรมดา congrats กับบอสด้วยนะจ๊ะและก็นอกจากนี้ค่ะพี่เต๋อนวพลซึ่งพี่เต๋อนวพลก็เป็นผู้กำกับหนัง GDH ที่เขามาโพสต์ค่ะแล้วก็มีการโพสต์รูปภาพน้องลิซ่าตอนที่อยู่ในห้องกระจกแล้วก็บอกว่าฟัง New Woman มา 8 วันติดเพลงที่คุณชอบคุณจะกดฟังมันไปเรื่อยๆตามสัญชาตญาณฟังเหมือนติดของหวานกินไปเรื่อยๆปฏิเสธไม่ได้โอ้โหคุณพี่ taste ดีมากเลยค่ะแล้วก็รอติดตามหนัง GDH แบบว่าปังๆอยู่นะคะคุณพี่น่ารักมากค่ะคนไทย support คนไทยเนี่ยคือเรื่องที่น่ารักสุดๆเลยนอกจากนี้ค่ะล่าสุดพี่ Ryan Tedder นะคะได้ร้องเพลง Rockstar ของน้องลิซ่า
Let's go.
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite.
ซึ่งเพลงนี้พี่เขาได้ร่วมแต่งด้วยเนาะโปรดิวเซอร์นั่นเองค่ะซึ่งครั้งนี้ที่ Ryan Tedder เนี่ยก็เรียกได้ว่ามาในนามวง One Republic นะคะได้สร้างโมเมนต์เซอร์ไพรส์กับแฟนๆในเทศกาลดนตรี Summer Sonic Bangkok 2024 นั่นเองในการร้องเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าค่ะที่พี่เขามีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อร้องด้วยนั่นเองนะ
Wish, baby, what you wanna do? Dipping out of big city like a fucking zoo. It's a fast life, it's an attitude. Put it on the calendar, tell me
จึงปังขึ้น stage ก่อนน้องลิซ่าได้ยังไงคะเนี่ยแล้วก็ท่อนแรปนี้เฮียเป็นคนแต่งเหรอคะเนี่ยโคตรเท่
what you come to. Yes, yes, I can spend it. Yes, yes, no pretending tight dress. LV scented.
แล้วก็ที่ Ryan Tedder นะคะล่าสุดเนี่ยไปทำคอนเทนต์ Rockstar อยู่ที่เยาวราช
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer.
แฟนคลับเขาก็เลยแซวนะว่าโอ๊ยนักแต่งเพลงก็ทำ challenge Rockstar ด้วยแม่อย่าแซวคุณพี่เยอะค่ะเดี๋ยวคุณพี่ไรอันเขินก็คือมีการมา lip sync นะคะอยู่ที่เยาวราชพร้อมกับบรรยากาศของเยาวราชแบบ 100% ค่ะตุ๊กๆค่ะผ่านโน่นนี่นั่นไปเยาวราชนะคะแล้วก็ร้องเพลง Rockstar แม่น่ารักจริงๆค่ะคุณ Ryan Tedder
Wanna rap, baby, LALISA, can you teach me Japanese? I said hi, hi.
แต่งเองเล่นเองด้วยนะจ๊ะแม่ใครจะปังขนาดนี้
Every single wanna rap, baby, LALISA, can you teach me Japanese? That's my life, life, baby, I'm a rock star.
B B K so P. Every city that Go! Sing!
ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะแม่นำเรื่องราวมาเมาส์มอยนะคะฝากทุกคนโหวต MTV ให้กับน้องลิซ่าด้วยนะโหวตคูณ 2เที่ยงคืนถึงตี 1ของทุกวันนะคะ ช่วงเช้ากลางวันของประเทศไทยเราตัดยอด 11 นาฬิกาแต่ว่าจะได้ X 10 เท่านั้นค่ะ และก็ต้องขอแสดงความยินดีค่ะกับยอดวิวล่าสุดของบอสนะคะ มา stream กันต่อจ้าเหนื่อยก็พักนอนหลับและตื่นมาก็มาโหวต stream กันต่อไปนะคะแม่
Hitting on the dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap, baby, la la.
The big cities like a puzzle. It's a fast life, it's an attitude. Put it on the calendar and tell me when to come through. Yes, yes, I can teach me Japanese. I said,
That's my life, life, baby, I'm a rock.
Spend it, yes, yes, no pretending tight dress. LV scented, oh shit, they surrender. Die. Been on a mission, boy, they call me catch and kill. I'm stealing diamonds, yeah, they chase me.